แกรมที่ตัวเองเชื่อเองงั้นเลยฮะ เชื่อเองฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ใช่ถูกไหมฉันเชื่อว่าสิ่งนี้ใช่ใครคิดไม่ตรงฉันผิด เพราะฉะนั้นคนมีเหตุผลนะมักทะเลาะกับคนอื่น ผมก็พูดไว้ในเห็นโฆษณาทีวีที่ลงรูปจานบ่อยๆไหมผมจะพูดประจำแล้วคนมีเหตุผลนะมักทะเลาะกัน คนมีความรักและน้ำใจยังไงก็ไม่ทะเลาะ สมมติเราคุยกับเพื่อนเราเนี่ยเนาะ จริงๆแล้วถ้าเราพยายามจะตัดสินว่าใครผิดใครถูกนะ ทะเลาะทุกทีอ่ะ ลองอย่าเพิ่งตัดสินดูห้อยแขวนคำพิพากษารอสักนิดนึงอย่าเพิ่งตัดสินดูอีกนิดนึงใจเย็นๆ <coughs> ใจเย็นๆอย่าด่วนฟันธง ผิดเลว แต่ระบบการศึกษาไทยสอนมาว่าภายใน30นาทีจงกล้าถูกผิดให้ได้ครบ30ข้อเข้าใจยัง เราถูกฝึกมาให้เป็นคนตัดสินผู้คน สุดท้าย ทุกข์ทั้งนั้นเลยครับ แล้วด่วนตัดสินมากยิ่งเราเรียนหนังสือเก่งระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เกียรตินิยมเนี่ย ผัวแค่เดินกลับบ้านไปไหนมาทำไมกลับดึกคือยังไม่ถามเขาสักคำเลยว่าทำไมเขากลับดึกไม่เคยมันจะฟันธงอย่างรวดเร็ว สังเกตไหมมีเมียเรียนสูงโอกาสทะเลาะกับเยเมียนี่สูงมากเลย เมียด็อกเตอร์เนี่ยเสร็จเลยนะเข้าใจยังเพราะหล่อนถูกฝึกวิชาอะไรมาครับโหดเร็ว โหดเร็วไวชั้นดีแกเลว ตกหลุมพรางของสิ่งที่เขาเรียกกันว่า dualism อาจารย์พุทธทาสเตือนแล้วเตือนอีกอย่าตกเข้าไปในระบบที่เรียกว่าทวินิยม เราตัดสินคนนี้ถูกคนนี้ผิดคนนี้เลวคนนี้ดีคนนี้สวยคนนี้ไม่สวย เป็นทุกข์ทันทีครับ สมัยก่อนเนี่ย ผู้หญิงแบบประมาณแบบเอว40เนี่ย โอเคไหมเอว40มาเนี่ยเดินมาเนี่ย คนโบราณจัดว่าสวยมาก คนอินเดียเรียกเลยเนาะมหาราณี แต่มายุคนี้ทุกคนบอกว่าไม่สวยผู้หญิงสวยต้องเอวนิดเดียว ถามจริงๆเหอะ อันไหนสวยกว่ากัน ก็แค่นักการโฆษณาเขายัดหัวพวกเราว่าสิ่งนี้สวยสิ่งนี้ไม่สวยคุณเป็นทุกข์แล้วครับ ยอมไปผ่าดั้งจมูกจนตายไปเลยเห็นไหมนักร้องดาราเนี่ย ทำไมอ่ะ ก็เขาอ้วนเนี่ยโซวอตแล้วไม่ก็อ้วนอ่ะกอดอุ่นดีมีอะไรป่ะ ใช่เปล่า ใช่ไหมมันอยู่ที่เราไปกำหนดค่านิยมกันนะ จะไม่คิดอย่างนั้นตัดสินปั๊บมีปัญหาทุกที เราสังเกตไหมฮะว่าคนที่สร้างปัญหาในโลกนี้ส่วนใหญ่คือคนคิดว่าตัวเองเป็นคนดีทั้งนั้นน่ะ พอเราดีปั๊บเราจะบอกอีกฝั่งหนึ่งเลว เรียบร้อยครับมีเรื่องครับ มีเรื่องครับ ลองเอาใหม่นะใช้ปัญญาชุดใหม่ชื่อ feeling ใช่ไหม กีฬาสีเนี่ยเต็มประเทศไทยเลยเนาะสีแดงสีเหลืองสีฟ้า ทุกคนมีเหตุผลกันหมดเลย แล้วไงอ่ะจุดจบคืออะไรอ่ะบ้านเมืองพังเละตุ้มเป๊ะหมดเลย ใช่ไหมฮะความรักหายไปไหนความเมตตาหายไปไหนพรหมวิหารสี่หายไปไหน อ่ะสมมติเมียนะ เมียเนี่ยบอกเลี้ยวขวาเนี่ย แต่ในหัวผมอ่ะ รู้ว่าต้องไปทางซ้าย แต่ต้องถามว่า ถ้าจะมีเรื่องกับเขาอ่ะใช้สมองซ้าย อีโง่ซ้าย เป็นเรื่องไหมครับ ในเมื่อเมียบอกขวาแปลว่าอะไร ขวา เกิดการเรียนรู้เปิดโลกทัศน์ใหม่เผื่อเจออะไรขำๆ <laughs> แล้วไม่ใช่ทะเลาะเขาได้ไง แล้วพอผิดปั๊บนางเมียเราจะทำไม เนี่ยฉันลืมกูว่าแล้วทั้งปีแต่เราพูดไม่ได้ พูดไม่ได้เข้าใจยัง ไม่ได้โม้นะแต่งงานมาจะ20 ปีแล้วมั้ง ยังไม่เคยทะเลาะเลย เพราะยูทะเลาะไปทำไม เพราะอาจารย์เป็นคนโง่ๆอาจารย์เป็นคนไม่มีสมองซ้าย จริงๆทะเลาะทำไมอ่ะหลอกไอ้นี่เลี้ยงลูกไว้ไม่ดีกว่าเหรอใช่ไหมเรามีเวลาไปทำงานของเราเยอะแยะ หลอกมาทำกับข้าวเรากินทุกวัน <laughs> ขำๆ <laughs> อยู่ไอ้เนี่ยดีแล้วกูขี้เกียจหาใหม่จะยัง แก่แล้วหลังก็งอกระเพกกระเพกสาวใดจะรักเราจริงไหม ก็พอแล้วพอก็พอแล้ว พอแล้ว ยอมไปเถอะแม่อีกแม่จะ80 กว่าแล้ว แม่ใช่ไหมเมื่อเราบอกอยากกินข้าวมันไก่ จะได้กินซ้ำไปงั้น1 เดือนเต็มๆตกลงถ้ามีเหตุผลจะกินต่อไหม แม่ฮะทำอะไรซ้ำ no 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 ก็ใช้เลยครับ น้ำใจเนาะคนแก่70 กว่ามาทำข้าวมันไก่ให้กินเนาะซ้ำกันเดือนหนึ่งโซวอด <laughs> กินให้เบื่อไปข้างหนึ่ง เจ้านายเราก็เหมือนกัน ใช่ไหมถ้าเขาฉลาดนะเขาไม่อยู่แถวนี้เราก็ไปที่อื่นดีๆหมดแล้ว เราจะไปโกรธเขาทำไม วันสัมภาษณ์เราก็เหมือนกันถ้าเขาฉลาดกว่านี้เขาไม่เลือกเรามาทำงานตั้งแต่วันแรกแล้ว เข้าใจเปล่า ก็ยอมยอมเข้าไปเราอาจจะโง่ก็ได้เราจะโง่ก็ได้ ไม่รู้นะผมไม่ค่อยเถียงใครนะไม่ค่อยมีเรื่องนะ ไม่รู้นะสมัยทำงานที่ก็ไม่ค่อยมีเรื่องใครนะอยู่ขำๆไปอะ คิดอะไรมาก <laughs> แล้วพวกอาจารย์นี่ส่วนใหญ่ตีกันทั้งวันคิดดูคนใช้สมองซ้ายสูงสุดก็คือพวกอาจารย์คณะวิศวะนี่เองไง ไม่ตีกันวันนี้แล้วไปตีกันวันไหนเนี่ย เห็นป่ะเพราะเขาใช้สมองเลยฮะ ใช้ซ้ายไง ยกเว้นอาจารย์บางคนที่เขาเข้าใจชีวิตนะเขาก็จะถอยมาอยู่ที่ หัวใจใช่ไหม ในใจมีอะไรฮะ มีลูกใจอยู่ที่เนี่ย มีสลังเอโยนะ ใช่ป่ะโอ้ยมีหัวใจตรงนี้มีน้ำใจมีหัวใจเนาะซึ่งตัวนี้มันต้องฝึกนะ มันต้องฝึกนะมันเป็นบุคลิกที่สำคัญ นั้นผมบอกว่ากระทรวงศึกษาไปเน้นสมองซ้ายสอบเอนทรานทุกอย่างดูที่สมองซ้ายเยอะมากแต่ปรากฏว่าบริษัทที่ผมเข้าไปดูแลนะเข้าไปเป็นที่ปรึกษาเนาะ เดี๋ยวนี้ไม่มีคำว่าสัมภาษณ์ไม่ดูวุฒิไม่ดูเกรดไม่ดูสถาบันครับ เปลี่ยนหมดแล้วนะครับจะบอกว่าจุฬาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง <laughs> ขำกลิ้ง ไม่เกี่ยวอ่ะผมดูคุณ6 เดือนอ่ะ เราใช้ระบบ Academy Fantasia ว่าอาจารย์ก็เข้ารายการด้วยใช่ไหม ดูอะไรรู้ป่ะ ดูจิตอาสา ดูจิตอาสาดูกตัญญูกตเวทิตา เนี่ยนักศึกษานั่ง 4-5 คนเนี่ย ใช่ไหมขอเบอร์โทรศัพท์1 เดือนที่ผ่านมาเจ้าโทรหาใครมากอันดับหนึ่งมาดู แม่อย่างเงี้ย work เอาไปละ10 แต้ม4 คนนี้อด หาแม่มากๆก็อาจจะต้องดูนิดนึงนะแม่ติดเธอหรือเธอติดแม่เดี๋ยวดูอีกจังหวะหนึ่งนะโอเคมาก แม่ติดโอเคนะ ดูกันหลายอย่างนะดูกันยาวเลยฮะ6 เดือนเลยครับดูกันยาว นะก็มีวิธีดูนะพาไปขังศุภาลัยป่าสักบ้างพาไปอยู่ที่สตึกบ้างพาไปต่างจังหวัดนะไปดูอยู่กับชุมชนเข้มแข็งบ้างดูว่า นิสัยเป็นยังไง ไอ้เรื่องวิชาการไม่จำเป็นครับ ตอนนี้เด็กม.5 เนี่ย วิชาการเด็กม.5 เนี่ยเข้มข้นประมาณสมัยผมอยู่ปี 3อ่ะ นี่ถ้าเทอร์โมไดนามิก 4กำลังจะลงไประดับม.6 แล้วนะครับ นั้นเด็กสมัยนี้กวดวิชากันมาเต็มๆฮะ สุดท้ายก็มาเข้ากับเราได้ข่าวว่าตอนนี้กวดวิชาถึงปี 3 ปี 4 วิศวะแล้ว แล้วมีรับจ้างทำ thesis ปริญญาโทแล้วด้วย เสร็จแล้วครับเสร็จหมดเลยครับพวกนี้เวลาเข้าไปเจอบริษัทอย่างพวกผมสอบตกหมดฮะเพราะเรามีวิธีจัดการกับพวกเขาเรารู้ฮะ เรารู้วิธี ถ้าไป CP ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ ใช้ดูนิ้วทั้ง5มันจะ มีการวัดลายนิ้วนะเขาจะรู้นิสัยในระดับหนึ่ง CP เขาเล่นอย่างนี้เลย แต่เราไม่เอาอย่างนั้นเราถือว่า แต่มันก็แม่นนะเราก็แม่นนะมาปั๊บรู้เลยเราวิธีดูแล้วเรารู้ฮะกตัญญูเปล่ามีจิตอาสาหรือเปล่าซีปังเท้าหรือเปล่า แปลออกไหมซีปังเท้า ภาษาจีนเป็นหัวสี่เหลี่ยม สังเกตพวกวิศวะดิ จะคิดอะไรทื่อๆไม่มีการพลิกแพลงอ่ะ ฉันว่าถูกแล้วเขาพยายามหาเหตุผลกับทั้งหมดว่าแกต้องเชื่อตามฉัน เนี่ยคนอย่างนี้เรียกซีปังเท้า คนที่ไม่บริหารความเสี่ยงไม่มี risk management พังหมดเลยนะครับ พอมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ตอนหลังมันไม่ใช้ชุดนี้แล้วปัญญาชุดเนี่ย มันไม่ใช้ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าดูจิตของเรานะจิตเรามี3สภาวะ อกุศล เป็นกลาง แล้วก็กุศล ตอนที่จิตเราเป็นอกุศลโกรธเกลียดโลภหงุดหงิดโมโห สมองซ้ายเนี่ยจะผลิตสิ่งชั่วร้ายออกมาเป็นติดลบหมดเลย อาจารย์ พุทธทาสเรียกว่าเฉโก เฉโกเป็นความคิดที่เฉไฉไว้ใจไม่ได้เป็นเฉโกหมด จิตเรามีอคติอย่างเงี้ยใช่ไหมมองปั๊บ อคติปั๊บ ยิ่งใช้เหตุผลตามเข้าไปด้วยโอเคป่ะเละทุกทีอะ เละทุกทีเลย แล้วก็จะเกิดเหตุการณ์เรียกว่ามีอคติ แต่ถ้าจิตเราเป็นกุศล สมองทางซ้ายก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งก็คืออะไรครับหลงกลเขาครับลำเอียง ก็เป็นเฉโกเช่นกัน ทีนี้เราเรียนสายวิทย์มาเนี่ย วิศวะวิทยาศาสตร์นิติบัญชีเนี่ยเป็นสายที่ไม่ได้ฝึกเรื่อง feeling เราไม่เคยฝึกกรรมฐานไม่มองไม่เห็น feeling ตัวเองนั้นการตัดสินใจ based on เฉโกหมด ถึงทะเลาะกันหมดเลยยิงกันทั่วประเทศอยู่ตอนนี้ เละตุ้มเป๊ะ เละตุ้มเป๊ะ ตรงศูนย์เนี่ยเราไม่เคยเจอมันเลย สภาวะตรงนี้นะอาจารย์พุทธาใช้คำว่าจิตว่าง แต่เนื่องจากผมเป็นศิษย์หลวงพ่อกล้วยนะ ขออนุญาตใช้คำว่าจิตโล่ง ตัวเดียวกัน ถามว่าชีวิตนี้พวกเราเคยมีจิตโล่งๆไหม นึกไม่ออกนึกแบบนี้นะ ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง400 ล้าน จิตเป็น โล่งหรือจิตเป็นดีใจ ดีใจเป็นบวกไม่ใช่ ผมจำได้เมื่อก่อนตรงนี้มีลานเกียร์นะ ยังอยู่ปะ วันสอบวันสุดท้ายของนิสิตปี 4สังเกตไหม เรารู้สึกยังไงบ้างสอบเสร็จวันสุดท้ายวิชาสุดท้าย มันโยนเลคเชอร์กันขึ้นฟ้าเลย เย้ มันโล่งนี่ฮะศูนย์ นิพพานคือสภาวะเนี้ย คูณ100 เท่าแล้วต่อเนื่อง24 ชั่วโมงแค่นั้นเอง โล่งมันคือโล่งโปร่งสบาย มันไม่ใช่ยินดีนะฮะ โทษทีนะสมมุติว่า ปวดท้อง อุจจาระไม่ออกมา7 วันเนี่ย วันที่มันออก รู้สึกยังไง นั่นแหละ คราวนี้รักษาอย่างนั้นให้ได้24 ชั่วโมง เก็บความโล่งตรงนั้นไว้ และอะไรเป็นตัวการที่ทำให้มันไม่โล่ง ความคิดครับ กระสุนของมิสเตอร์สมิธยิงอีกแล้ว เด็กวิศวะเนี่ยมันโยนเลคเชอร์โล่งกันอย่างมากก็2 นาที แล้วก็ชวนไปกินเหล้ากันต่อทำอะไรกันต่อก็เละเหมือนเดิม ไม่รู้จักรักษาเอาไว้ใช่ไหมครับ เคล็ดวิชาทางศาสนาพุทธมีไม่เท่าไหร่นะ ใบไม้ในกำมือนี่เป็นใบมะยมเล็กๆเอง มันปิดตาเรานิดเดียวเองเรื่องทางพุทธเนี่ยนิดเดียวเองพอพลิกก็เข้าใจเลย นะโล่งๆอะไรทำให้มันไม่โล่งก็ความคิดทั้งนั้นน่ะ ความคิดที่เป็นเหตุผลทั้งนั้นน่ะพยายามคิดเป็นเหตุผลไม่มีทางเจอ ไม่มีทางเจอ นะครับคิดเป็นอาร์ตมากๆนี่ก็ <laughs> ฟุ้งซ่าน <laughs> แต่ก็ยังโอเคนะก็ยังพอลากกลับมาได้ในระดับหนึ่งก็กลายเป็นอย่างอาจารย์ถวัลย์ดัชนีเป็นอย่างฝาแฝดผมนะเคยเจอไหมฝาแฝดผมอยู่เชียงรายอ่ะ โอเคป่ะ <laughs> ดังนั้นก็ยังต้องดึงกลับมาเนาะ ดึงกลับมาเนาะ แล้วก็ตัวช่างสงสัยก็คือตัวข้างหน้าสงสัยไปทุกเรื่องเลย อาจารย์วรพัฒน์มาสอนไม่อ้างอิงพระไตรปิฎกเลยสงสัยแกจะมั่วหรือเปล่าเนี่ยไม่ก็ไอตัว F เนี่ย นะเช็คใหญ่เลยเว้ย คิดปวดเลยโดยไม่รู้ว่าที่ตอนคิดนั้นเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล นี่คือสิ่งที่ยากที่สุด นั้นการปฏิบัติธรรม ฝึกทางธรรมะทางศาสนาพุทธหาใจของเราให้เจอก่อน เช็ค emotion แล้วผมเข้าไป ช่วย SCG นะช่วยมา8 ปีแล้วปูนซีเมนต์ไทยเนี่ย หรือไปช่วย True เนี่ยสิ่งแรกๆที่ผมทำเลยคือล้อมวงคุยกัน สันเลขะสนทนาการสนทนาเพื่อบำบัดกิเลสภาษาอังกฤษเรียกว่า dialogue ทำ dialogue ก่อน พวกวิศวะเดินเข้ามาอีขี้จ้าทำอะไรอ่ะเนี่ยพวกวิศวะโง่อีก คือไม่เข้าใจศิลปะ แม้แต่ศิลปะในการสนทนาก็ยังเป็นศิลปะว่าเราไม่ได้ฝึกมาเลยเนาะ อาจจะต้องปรับหลักสูตรวิศวะกันครั้งใหญ่เลยนะครับต้องปฏิรูปปฏิวัติกันครั้งใหญ่เลยไม่งั้นในอนาคตเด็กวิศวะจุฬาอาจจะไม่ได้งานในบริษัทระดับอินเตอร์อีกเลย SCG เราไปเวียดนามไป อินโดไปฟิลิปปินส์นะ แล้วเดี๋ยว AEC เปิดมาเนาะเด็กไทยอาจจะไม่ได้งานเลยนะครับ ต้องคิดใหม่นะแล้วช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เลยนะโจทย์มันเปลี่ยนแล้วนะเฮ้ยรีบๆคุยกันเร็วเข้า เนาะ นะ ทีนี้ ไอ้ตรง feeling เนี่ยเราเคยหา feeling เจอไหมมันเป็นนามธรรมอ่ะ มันต้องฝึกอ่ะ มันต้องฝึกอ่ะ โล่งๆเป็นยังไงอ่ะ สมมุติว่า ผู้ใหญ่เอาแจกันมาฝากเราเนาะ ใบเบลเลอร์เลยกังใสอะโอกาสแตกมีสูงไหม เรารู้สึกไงเวลาเฝ้าแจกันอันนั้น แม่งแตกไปกูซวยแน่ๆเลยโอเคไหม แล้วมาวันหนึ่งผู้ใหญ่มาเอากลับไปรู้สึกไงวันนั้น เข้าใจยังรักษาให้ได้24 ชั่วโมง หมอโทรศัพท์มาบอกเราไปตรวจที่คลินิกหมอโทรศัพท์มาบอกเราว่าโทษนะครับคุณเป็นเอดส์ รู้สึกไงครับ ติดลบสักพักโทรมาบอกว่า <laughs> จำเบอร์ผิด How do you feel นี่ไง feeling ไง ใช่ไหมเจอมุนินกับมุตาปรากฏบนจอรู้สึกไงในแรงเงา อยากตบหรือเปล่า เรยาก็ได้เจอเรยารู้สึกไงสมัยก่อนเนาะมันก็เป็นเรื่องของ feeling ไง นักคอยระวัง feeling ถ้า feeling เราข้างในเป็นเกียรติโกรธมีอคตินะช่วงนั้นให้สิ้นคิดซะ เจ้านายกวนโอ้ยมากๆครับ หายใจลึกๆกูสอบเสร็จวันสุดท้ายกูสอบเสร็จวันสุดท้ายเข้าใจ เนาะแต่ถ้าคิดไม่ได้คิดบวกไว้ก่อนยังปลอดภัยกว่านะ คิดบวกปลอดภัยกว่าอย่างผมโชคร้ายนะผมเริ่มต้นชีวิตด้วยการเป็น วิชา Quality Control QC QA โดยอาชีพแล้วจับผิดชาวบ้านเขาทั้งวัน จบมาทางด้าน Failure Analysis ความล้มเหลวความวิบัติศึกษาในหัวมีแต่เรื่อง negative ทั้งนั้นเลย คอยจับผิดตอนหลังมาต่อวิชา Safety ความปลอดภัยเละเลยคราวนี้ ไป audit ชาวบ้านจับชาวบ้านก็ติดลบตลอดเรื่องดีหาไม่เป็น ระวังนะธาตุไฟของวิชาเข้าแทรก อันตรายตำหนิคนไปทั้งหมดเลยอะตอนหลังต้องมาฝึกวิชาบวกซึ่งยากมาก เจอหน้าคนคนหนึ่งเดินมาเนี่ยผมว่าเราคิดลบเกี่ยวกับเขาใน 99% สมมติมีคนคนหนึ่งเนี่ยเขาตำแหน่งสูงมากเลยนะ เขาต้องไปเจอคนสำคัญในบ้านเมือง มากมายเขาอ่านโพยเนี่ย พวกคุณก็ด่าเขาซะเละเลยติดลบอ่ะ ผมคิดบวกนะ นี่ขนาดเขาอ่านนะ ถ้าเขาไม่อ่านล่ะเขาจะเป็นยังไง ตัวเมตตามันต้องออกมาก่อนนะ คุณทำได้อย่างเขาหรือเปล่า นึกภาพออกไหมฮะ แต่ไม่ได้เข้าข้างใครนะเพื่อนตัวอย่างมันชัดไง ตัวอย่างมันชัดอย่าไปว่าใคร พยายามมองแง่ดีของคนให้ได้มองให้ได้ ในหัวผมนี่ผมไม่เคยมองว่าใครดีกว่าเลวกว่านะ หรือแม้แต่เท่ากันด้วยซ้ำไปมันไม่มีอ่ะออกจากระบบทวีนิยมซะมันไม่มี ผมเชื่อว่าทุกคนเกิดมาเก่งทุกคนในห้องนี้ ที่ผ่านชาตินี้ได้ทุกคน จะเป็นทอมเป็นตุ๊ดเป็นดี้นิพพานได้หมด ไม่เกี่ยวว่าต้องไปบวชเป็นพระเลยไม่เกี่ยว มันอยู่ที่คลิกเดียว คลิกเดียวใบไม้ในกำมือนิดเดียวเจอก็เจอนะครับนิดเดียว ไม่มีนะออกจากระบบตัดสินคนได้ละ ไม่ตัดสินนะ แต่ไม่ใช่ขี้เกียจนะ เพราะตอนที่เป็นศูนย์เนี่ยตรงนี้แหละปัญญาที่แท้จริงจะออกมานะครับเป็นปัญญาล้วนๆเลย ตอนศูนย์เนี่ยตรงนี้เขาเรียกว่าปัญญา ตรงนี้ เคยอาบน้ำไหมน่าจะเคยนะ เสร็จแล้วฝักบัวที่มาโดนตัวเราเย็นๆน่ะ ตอนเม็ดน้ำเย็นๆโดนตัวเราเนี่ยกายเนี่ยมันทำงาน กายมันจะรับรู้ว่าน้ำเย็นมาโดน พอกายทำงานปั๊บปัญญากายทำงานปัญญาคิดจะลดลงทันที ปัญญาคิดลดลงปัญญาใจลดลง สังเกตไหมแล้วเราก็จะปิ๊งแวบหรือคิดอะไรได้มากมายเพราะมันสภาวะนี้นั่นเองมันจะ ปิ๊ง คิดออกเลย พอออกมาก็ลืมจด อย่างผมตอนนี้ทำงานทางด้าน innovation นวัตกรรมเนี่ย ลูกศิษย์ผมในบริษัทต่างๆเนี่ยจะงงว่าอาจารย์ทำอะไรผมไม่ทำอะไรผมพาเดินป่าก่อน เดินป่ากับผมก่อน เดินแช่ในลำธารเย็นๆเข้าใจยังผมทำอะไร ผมกำลังปรับคลื่นสมองของเขาให้ย้ายจากฐานบนเนี่ยลง